ระหว่างรอเพื่อน อ่ะ เพื่อนมาแล้ว มากัน เพื่อนมันมานี่ซาปะ มาตีบอสกัน ความจริงก็ควรเสร็จไปนานแล้วแหละ ความจริงคลิปมันไม่ควรมีสองท่อนหรอก งั้นก็เอาเป็นว่านี่เป็นคลิปแยกเป็นตีบอสแทนละกัน แยกเป็นคลิปตีบอสละกัน <laughs> ยืนอีกที่นึงดิ แยกว่าเอาเป็น เฮ้ย อย่ากวน อย่ากวน ยืนตรง เออ ยืนตรงนั้นแหละ รอสักพัก เพื่อไม่ จากคนตีนดิ เพื่อไม่กินการเสียเวลาครับ เหมือนก๊อปปี้แทงยังไงยังไงก็ไม่รู้ไง โอเคฮะ ตอนนี้วาร์ปมาอยู่ในนี้แล้ว อันนี้ตอนยุ่งยากนั้นค่อยว่ากันอีกทีแล้วกัน รอเพื่อนโหลดแป๊บ แล้วค้างเฉย พอเราเข้ามาถ้าจะตีบอสเราต้องทำสิ่งที่เลวร้ายที่สุด ไม่อยากโยนเลยอ่ะ ต้องจะไปต้องโยนอ่ะ แล้วมันก็จะกลายพันธุ์ใช่ไหม หรือว่าแม่มันมาทำ มาเด็กหัว น่าจะกลายพันธุ์แหละ จึ๊บ โอ๊ย ก็ถูกกันเล่นก็จะเป็นอย่างนี้ ต้องให้เรากระโดดหลบสีแดง ชิวเงี้ย ตอนแรกๆอ่ะ กระโดดหลบสีแดง หลังๆมันจะไม่เริ่มชิวแล้ว ตอนหลังๆมันจะเป็นอย่างนี้เว้ย ถ้าเราอยากอยู่สีเหลืองนาน เราอยากอยู่สีเหลืองนาน ระหว่างให้แนะนำให้อยู่ระหว่างใยแมงมุมสองเส้นหมายถึงสองแสง ถ้าสมมติมันเป็นสีแดงก็มันจะโดน damage คือมันบอกถ้าเป็นสี ไปครั้งต่อไป อันนี้เราต้อง ขอเสียงแป๊บ เอ้า ตายเฉย งั้นก็รอตรงนั้นไปนะ อันนี้ให้เราจำสี ที่ไหน อันเนี้ย สีฟ้าไหนมาก่อนเราต้องไปอยู่ตรงนั้นก่อน พอฟ้าผ่าเสร็จให้เราไปอีกรอบนึง อันนี้จะไปสู้ที่ ห้า ไอ้สีไม่รู้ ห้ารอบอะ สีฟ้า ถ้าใครโชคดีมันก็จะเด้ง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 อ๋อ เอา เบอร์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ต่อไปก็ขึ้นจะลงมาได้ละ จบแล้ว นี่ก็เป็นไม้กระดานหันษาถ้าใครเคยเล่นเคยดูผมเล่นอะไรนะ เออไอแดนฟอร์มอะไรนั่นก็จะรู้กระโดดเสียนษา เฮ้ย นั่นแหละก็รู้ว่ามันเล่นยังไง ถ้าไหนมันเป็นสีแดงก็คืออันนั้นมันจะหล่นอะไรแรกอ่ะมันชิวๆ ให้เรากระโดดไปกระโดดมา กระโดดไปกระโดดมา ไม่อันนี้มันโดนนิดเดียว โดดมาตรงแผ่นไม้ดิ มันไปเดินข้างใต้ ก็สบายอยู่นะถ้าไปอยู่ข้างใต้อ่ะโดนไม่โดน damage อ่ะมัน bug เลยไม่รู้อ่ะ อันนี้มันจะเริ่มยากแล้ว เอาไว้เงี้ยแหละมันไม่ตาย เอ้า ขึ้นมาแล้วลงไปอีกทำไมเนี่ย เอาที่เดิม อ่ะขอให้มึงกับชีวิตฮะเอา โอ้โห ผมก็เลยขึ้นมาอ่ะอยู่ตรงนั้นไปก่อน โอ้ชิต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 ลงไป โดน damage อ่ะ โอ้ ติ๊ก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 ไม่รู้มันติดลิขสิทธิ์ไหม ทำไรน่ะ ไม่รู้เพลงมันติดลิขสิทธิ์ไหม อันต่อไปมันจะเป็นแบบอันนี้มันจะหลุดหลุดถึงจะไม่ใช่ยืนแต่มันก็หลุดหลุดอยู่ดีเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย แบบโดดมาตรงนี้รออันนี้ขึ้นมา โดด แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ แล้วโดดไปตรงนั้น แล้วก็รออันนี้ขึ้นจะหลุดหลุดเงี้ยแหละ ดูนะง่ายๆ ถ้าจำจังหวะมันได้มันก็รอดแล้ว เมื่อกี้แผ่นไม้ร่วงพอดีเลย โอเคจบแล้วใช่ไหม ต่อไปด่านต่อไปมันจะค่อนข้างยากนิดนึง รอแป๊บ โอ้ย what the fuck มัน damage ได้ไงอ่ะลงมาถ้าไม่ลงก็ ตายเลย อันนี้ให้เรา ถือหิน ให้เราถือหิน เดี๋ยวไอ แมงมุมอ่ะ มันลงมาสู้เอง ดีๆไม่เป็นมันจะเอาตะขอมาเกี่ยวเรา เพื่อ อยากถามมากเลยเพื่ออะไรครับ ลงมาสู้ดีๆก็ได้ทำไมต้องเอาตะขอมาเกี่ยว เคยเป็นนักตบ <laughs> นักตบ นัก เคยเป็นแชมป์นักตบแบด <laughs> ลิ้นพันเคยเป็นแชมป์นักตบแบดแล้วครับ ก็เลยเอาเหล็กปลามาคีบหัว เออทำไม ในช่วงเวลา ในช่วงเวลาหนึ่งอ่ะ ลูกน้องมันจะลงมา โอชิต ไปเคลียร์ตรงนั้นแหละ ไป <laughs> เคลียร์ตรงนั้นแหละ ไปเกี่ยวเพื่อนผมตรงนั้นแหละ โอเค ลูกน้องมันเริ่มมาละ ให้เอาลูกน้องมันเป็นเกราะกำบัง <laughs> โคตรเกลียดอ่ะเอาลูกน้องมันเป็นเกราะกำบังแทน แนะนำให้เอาตัวที่กระพริบสีเป็นสีแดงรัวๆ มันคีบหัวเลย มือสีแดงนะ เออ พอดีเลย มาคีบหัวเราสิคีบหัวเราสิเราหยิบลูกน้องนายอยู่ แกงหัวเราะใช่ใช่แกงหัวเราะ แนะนำให้เราหยิบลูกมันมาแทนนะ เรารอนิวเคลียร์มาก่อน เกี่ยวไป เกี่ยวไป เออ นิวเคลียร์ เตรียมพูดคำนี้ได้เลยครับ ลูกน้องแกอย่ามาตรงนี้ได้ไหม เตรียมพูดคำนี้ได้เลยครับเกี่ยวฉันสิเกี่ยวฉันสิมาเกี่ยวไม่อยู่จะมาเกี่ยวฉันสิ มันจ้าก็เหลือเกิน แสบตา แล้วก็มอสจะได้ของประจำอีเวนต์ก็จะได้ลูกอมความจริงส่วนใหญ่มันจะซ้ำๆเดิมๆอ่ะ ได้ตังค์มา150อันนี้เป็นทางออกที่ดีที่จะฟาร์มตังค์เลย แล้วก็กด return ต้องการออกกด return นั่นแหละ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ผมก็ครับลาคลิปไปก่อน ถ้าชอบคลิปผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ให้ด้วยนะครับ คุณ แล้วก็ <laughs> ลิ้นพันอีกละ ก็ แล้วก็มาเจอกันคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย อันนี้ไม่มี วลี